อิติปิโสภะคะวาอะระหังสามมาสามพุทโธวิชาจารณะสามปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสาธรรมมาสารธิสตาเทวมนุสานังพุทโภคะวาติสวาคาโตภะคะวตา ธัทมโมสันทิติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปาติปันโนภาคาวะโตสาวกสังโคอุชุปาติปันโนภาคาวะโตสาวกสังโคญายาปาติ ปันโนภควะโตสาวกสังโคสามีจิปติปันโนภควะโตสาวกสังโคยาทีทางจัตตาริปุริสายุคานินาถุริสปุคลาเอสาภคาวะโตสาวกสังโคอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักกีเนย lakukan yo ancali karani yo anutarang punnyaangng lokasi Sa.